ทีนี้ จากที่เราได้ศึกษาเมื่อสักครู่ที่พูดเรื่องจุดคุ้มทุนไปแล้ว เรามาดูทวนสักนิดหนึ่งในเรื่องของ เส้นของต้นทุนสักเล็กน้อย นะฮะว่า ต้นทุนเราเนี่ยมีลักษณะ เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ที่เราพูดเรื่องจุดคุ้มทุนเมื่อสักครู่นี้มันเกี่ยวข้องแล้วมันเกี่ยวเนื่องกับต้นทุนตรงนี้ยังไงบ้างนะฮะ อ่ะมาดูก่อน TFC แน่นอนเราเห็นอยู่แล้ว TFC เมื่อกี้ในจุดคุ้มทุนก็มี TFC ขีดไปเลย คืออย่างนี้นะง่ายๆในการใช้หลักการทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเวลาเราคิดเรื่องต้นทุนนะพอเราลากต้นทุนได้กับปริมาณการผลิตได้นะเราขีดเส้น TFC ตัด หมายว่าเป็นช่วงมาเลย เพราะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแน่นอนยังไงก็ต้องมีเราไม่ผลิตเราก็เสียถูกไหมเพราะฉะนั้นเราเขียนเลย นะส่วนถัดมาก็คือเส้น นะเดี๋ยวจะย้อนนิดนึงเห็นไหมก็คือจะเป็น TFC ก่อนจะไป TFC เนี่ยขีดตัดไปเลยว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ผลิตหรือเราจะไม่ขาย เราก็มีตรงนี้เกิดขึ้นอยู่แล้ว เรามีตรงนี้เกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่เพราะฉะนั้น เวลาทำธุรกิจพอเราลากเส้นได้ปุ๊บ เราขีดเลย ขีดรอไว้เลยนะฮะตรงนี้ขีดรอไว้เลย ถัดมาจะเป็น TVC ก็คืออะไร มันก็คือเส้นที่เราเรียกว่า total variable cost ต้นทุนผันแปรรวม และสุดท้าย TC คือไอ้ตัวก่อนจะมาเป็น TC เนี่ยมันก็คือการเอา TFC กับ TVC เนี่ย มารวมกัน แล้วก็เอามาเป็น TC นั่นเอง สังเกตต้นทุนรวมมันจะไม่ได้เริ่มจากศูนย์ เน้นนะฮะว่ามันจะไม่ได้เริ่มจากศูนย์เพราะมันถูกรวมด้วย TFC ลงไปแล้ว เมื่อเป็นตรงนี้เราก็จะมาต่อ มันก็จะกลายเป็นเส้น ต้นทุนการผลิตประเภทต่างๆเส้นนี้ ไม่ว่าจะเป็น AFC นะ AVC โดยความหมายเนี่ยจะเป็นอย่างนี้มาดูความสัมพันธ์กันเลยนะฮะ ความสัมพันธ์เมื่อ MC น้อยกว่า AC นะ จะลดลง AC จะลดลง โดย จากรูปนี้เนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยเราหาอะไรเราเอามารวมกันเพราะอะไร เราเอามารวมกันดูตรงที่ว่า เส้นที่สำคัญนะมีอยู่ เส้นหนึ่งก็คือ SAC เส้นตรงนี้คือเส้นการผลิต เราจะต้องผลิตให้ได้นะจุดที่ไอ้เส้น SMC ตัดจุดที่ต่ำที่สุดของSAC เพราะอะไร เพราะมันจะส่งผลถึงการผลิตระดับของการผลิตนั่นเอง โดยเราจะพูดถึงการวิเคราะห์ต้นทุนการผลิตในระยะยาว เพราะการผลิตระยะสั้นเนี่ย การผลิตระยะสั้นเนี่ย มันง่ายอยู่แล้วนะ พอพูดถึงการผลิตระยะยาวเนี่ยมันจะโยงมาถึงการผลิตระยะยาวคือระยะที่หน่วยผลิตสามารถปรับปัจจัยคงที่ทุกชนิดในกระบวนการผลิตให้เป็นปัจจัยผันแปรได้ทั้งหมด เห็นไหม ประโยคนี้คืออะไร ประโยคนี้ปัจจัยคงที่เราเจออีกแล้ว เราเจอปัจจัยคงที่แต่ถ้าเป็นการผลิตระยะสั้นเนี่ยเราปรับไม่ได้ เราปรับมันไม่ได้ไง แต่พอเป็นการผลิตระยะยาวเราสามารถปรับมันได้ ปรับให้มันเป็นการผลิตระยะยาวได้หมายความว่าทุกตัวเปลี่ยนแปลงได้หมด ซึ่งธุรกิจที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยต้องอยู่มานานมากพอสมควร นะฮะต้นทุนการผลิต นะจะประกอบไปด้วยต้นทุน รวมในระยะยาว ต้นทุนเฉลี่ยในระยะยาวต้นทุนส่วนเพิ่มในระยะยาว นะฮะปรับขนาดการผลิตเห็นไหมมีเครื่องจักร4ตัว เห็นไหมมีเครื่องจักร4ตัว ความสัมพันธ์ นะฮะต้นทุน เฉลี่ยในระยะสั้นและต้นทุนเฉลี่ยในระยะยาวนะ LAC เป็นเส้นที่เชื่อมโยงของจุด SAC เส้นต่างๆเข้าด้วยกันนะจะตรงนี้เนี่ย ในเส้นเนี้ยที่เราเคยได้อธิบายไปแล้วนะฮะเดี๋ยวท่านลองไปศึกษาย้อนหลังดูนะคะว่า เมื่อเราได้แล้วเราจะมาถึงเส้นตรงนี้เส้นตรงนี้คือสำคัญที่สุด เพราะมันคือระดับการผลิตโดยที่มันจะมีเส้น การผลิตระยะยาวต้นทุนระยะยาวเนี่ยเข้ามาตัดแล้วสิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องทำให้ได้คือ เส้นตรงนี้ นี่ จุดที่ต่ำที่สุดของ ท้อง เราเรียกว่ากระทะแอ่งกระทะเราจะต้องทำการผลิตให้ได้ในระดับที่เป็นแอ่งกระทะนี้ เพราะอะไร เพราะแอ่งกระทะตรงนี้จุด Q ที่ 4 นี้เป็นจุดที่ ให้ต้นทุนการผลิตที่ต่ำที่สุด ให้ต้นทุนการผลิตที่ต่ำที่สุดและให้ต้นทุน ที่ คุ้มที่สุดเราเรียกจุดนี้ว่าการประหยัดต่อขนาด เราจะเปรียบเทียบเส้น เห็นไหม เราจะเรียกว่าการประหยัดต่อขนาด economic of scale เพราะฉะนั้นในเมื่อมีการประหยัดต่อขนาดแล้ว จุดตรงนี้จะสามารถทำให้เกิด ต้นทุนที่น้อยที่สุดไง และที่สำคัญต้นทุนน้อยที่สุดแต่ได้ปริมาณการผลิตที่เต็มกำลังของเครื่องจักรในการผลิต มันจะเป็นผลประโยชน์กับผู้ประกอบการมากที่สุดณตรงนี้ นี่แหละคือจุดที่เราต้องหาให้ได้ในธุรกิจการผลิต อย่าว่าแต่ธุรกิจอาหารเลยในทุกๆการผลิตหรือในทุกๆธุรกิจที่มีการผลิตเนี่ยจำเป็นจะต้อง ใช้จุดตรงนี้ เพื่อที่จะหา เขาเรียกว่าให้เจอ เพื่อใช้ในการผลิตทีนี้ลักษณะของเส้นต้นทุนรวมในเฉลี่ยระยะยาว นะจากเส้นเมื่อกี้นี้เส้นต้นทุนสรุปก็คือเส้นต้นทุนรวมเฉลี่ยในระยะยาวจะลดลงในช่วงแรกและจะเพิ่มขึ้นในช่วงหลังคล้ายกับรูปตัว U หรือ U shape หรือแอ่งกระทะที่เราเรียกชื่อเล่นกันในภาษาเศรษฐศาสตร์นะฮะ มีสาเหตุมาจากการที่หน่วยผลิตได้รับผลผลิตตามลักษณะของผลได้ ต่อลักษณะต่างๆคือ ช่วงแรกก็คือ ผลที่ได้ขนาดเพิ่มขึ้นจากการประหยัดภายในเช่นแรงงานมีความชำนาญและมีการแบ่งงานกันทำที่สอดคล้องกัน คือมีงานเสียน้อยลงและทันกับเวลา ช่วงที่2ต่ำสุดคือผลที่ได้ต่อขนาดก็คือเป็นผลมาจากช่วงที่1และลดลงก็คือผลที่ได้จากความไม่ประหยัดเช่นการบริหารจัดการไม่ทั่วถึงค่าจ้างบุคคลเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีการแบ่งงานมากเกินไปเห็นไหม1กับ2 1ลดลง2ลดลงต่ำสุดและ3มันก็จะเพิ่มขึ้นเพราะอาจจะมีการใช้การบริหารจัดการที่ไม่ทั่วถึงหรือแรงงานเริ่มมีทักษะไม่เท่ากันแล้ว นะฮะนี่คือเส้นนี้ นะการประหยัดต่อขนาด นะโดย เมื่อมีการประหยัดต่อขนาดแล้วมันก็จะยังคงมีการประหยัด ภายนอกด้วยหมายถึงการที่ต้นทุนต่อหน่วยลดลงอันเนื่องมาจากปัจจัยภายนอกเช่นการค้นพบแหล่งวัตถุดิบใหม่ และการไม่ประหยัดต่อขนาดอันได้แก่ต้นทุนต่อหน่วยเพิ่มขึ้นอันเนื่องมาจากปัจจัยภายนอกเพิ่มขึ้นเช่นราคาน้ำมันหรือว่าการเก็บภาษีหรือภาษีต่างๆที่รัฐบาลจัดเก็บ นะเส้นก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะก็จะเป็นรูปนะโดยเราก็จะกระจายออกมาเห็นไหมเส้นจะ พุ่งขึ้นตรงนี้ ไม่ได้แหละการผลิตเพิ่มขึ้นต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมในเรื่องจากการที่ไม่ได้สัดส่วนในการผลิต นะฮะก็จะเป็นช่วงของการผลิต เดี๋ยวดูให้ได้ ครบ ทีนี้มาดูเห็นไหมจุด Q ที่2ต่างหาก ที่เราต้องการเมื่อเราเอา จากเหตุผลเมื่อสักครู่นี้เอามารวมกันจะได้ปริมาณการผลิตที่ประหยัดที่สุดคือจุด Q2 ถามว่าถ้าเกิดประหยุด Q3 แล้วก็ Q3 ผลิตได้มากกว่าใช่ผลิตได้มากกว่าแต่แรงงานที่เข้ามาอาจจะไม่มีทักษะไม่เท่ากันแล้วต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นลองลากเส้นต้นทุนเข้ามาที่แกนตั้งดู เห็นไหมส่วน Q1 ล่ะแล้วงั้นเราก็ใช้ผลิตน้อยแล้วกันเราได้ต้นทุนน้อยผิดเพราะว่าเราใช้แรงงานไม่เต็มที่เราเปิดเครื่องแล้วเครื่องทำงานได้10,000หน่วยแต่เราผลิตแค่100หน่วยอย่างเงี้ยเราเสียต้นทุนการผลิตทิ้งไปเปล่าๆเลย นะฮะเพราะฉะนั้น ต้นทุน ขนาดโรงงานที่เหมาะสมนะฮะ อย่างที่เราได้สรุปไปก็คือจะต้องมีจุดแอ่งกระทะเมื่อสักครู่นี้ที่เรา บอก ที่เราได้อธิบายไปว่าเป็นแอ่งกระทะที่ให้การผลิตที่ คุ้มค่ามากที่สุด นะฮะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจึงสรุปได้ว่า 1 ถึงแม้เราเรียนรู้เรื่องต้นทุนหลังบ้านไปแล้วเราก็ต้องมาเรียนรู้ต้นทุนหน้าบ้านและเมื่อต้นทุนหน้าบ้านแล้วสิ่งสำคัญที่ธุรกิจท่านเองก็ห้ามลืมก็คือจุดการประหยัดที่ประหยัดต่อขนาด เป็นอย่างไรนะฮะวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาแล้วก็ ทำให้ท่านเห็นว่าโอ้ยธุรกิจอาหารเนี่ยมันมีต้นทุนที่คิดได้หลายตัวมากเพราะฉะนั้นเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์นี่แหละเป็นเครื่องมือที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยที่สามารถนำมาวิเคราะห์ได้เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นเจ้าของหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยควรที่จะนำมา พัฒนาแล้วก็มาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการใช้ ธุรกิจทาง ต้นทุนทางด้านเศรษฐศาสตร์ในการบริหารจัดการนะฮะแล้ววันนี้รายการเศรษฐศาสตร์เพื่อธุรกิจอาหารเนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าเรายังมีทฤษฎีต่างๆอีกมากมายทางด้านเศรษฐศาสตร์นำเสนอให้นะครับสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ